ากคุณคือคนที่แสวงหาความสําเร็จในชีวิตทั้งด้านการเงินทรัพย์สินครอบครัวแต่ปัญหาเหล่านี้กําลังขัดขวางคุณอยู่ทํางานประจําหรือธุรกิจส่วนตัวอยากหารายได้เพิ่มแต่ก็มีเวลาจํากัดทํางานอย่างเดียวก็หมดวันแล้วจะดีไหมถ้าปัญหาเหล่านี้จะไม่สามารถขัดขวางคุณได้อีกต่อไปไรายได้มากขึ้นเวลามากขึ้นชีวิตสบายขึ้นในระยะเวลาสั้นๆสมัครฟรี ลงทุนน้อยความเสี่ยงเป็นศูนย์คุณอาจจะมีข้อสงสัยแล้วมันจะทำเงินขนาดนั้นให้คุณได้ยังไงง่ายมากๆมาดูไปพร้อมกันรายได้ของคุณจะมาจาก3ช่องทางด้วยกันช่องทางแรกมาจากโบนัสค่าแนะนำที่สูงสุดถึง130%ช่องทางที่2มาจากบาลานซ์ขาอ่อนบวกขาแข็ง40% ช่องทางที่3มาจากแมทชิ่งค่าบริหารทีมงานอีก50%ก่อนอื่นเรามาดูตำแหน่งในธุรกิจของเราก่อน Bronze ซื้อสินค้าครบ500คะแนน s i l v e r 1,000คะแนน Gold 2,000คะแนน Platinum 3,000คะแนน Diamond 5,000คะแนนไม่จำกัดระยะเวลาเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดได้รายได้ทางที่1 โบนัสค่าแนะนำได้ทั้งหมด7ชั้นถ้าวันนี้คุณมีตำแหน่งขั้นที่1ตําตำแหน่งบรอนซ์ไปแนะนำลูกตรงมาถือว่าเป็นชั้นที่1ลูกตรงซื้อสินค้าบริษัทจ่ายให้คุณครั้งละ80%ทุกครั้งที่ซื้อตลอดไปถ้าคุณมีระดับในตำแหน่งซิลเวอร์ลูกของคุณแนะนำเกิดเป็นลูกของเขาจะกลายเป็นหลานของคุณหรือก็คือชั้นที่2เมื่อหลานซื้อสินค้าบริษัทก็จะให้คุณ20%เช่นกัน ในระดับโกลชั้นที่2แนะนำลูกของเขามาเกิดเป็นชั้นที่3ของคุณชั้นที่3ซื้อสินค้าคุณจะได้10%ระดับแพลทินัมชั้นที่3แนะนำลูกของเขากลายเป็นชั้นที่4ชั้นที่4แนะนำลูกเกิดเป็นชั้นที่5ของคุณชั้นที่4และชั้นที่5ซื้อสินค้าบริษัทจะจ่ายให้คุณอยู่ที่ชั้นละ5%ในระดับสูงสุดไดมอน ชั้นที่5ไปแนะนําชั้นที่6ชั้นที่6ไปแนะนําชั้นที่7คุณก็ยังจะได้อยู่ที่5%เปอร์เซรวมสูงสุดได้ถึง130%เซไม่ต้องมีการรักษายอดใดๆทั้งสิ้นรายได้ช่องทางที่2บาลานซ์ขาอ่อนบวกขาแข็งเพียงแค่คุณแนะนำกี่คนก็ได้เอามาวางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแล้วสอนคนฝั่งซ้ายฝั่งขวาเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้ลูกตรงของเขาแนะนำให้เกิดซ้ายขวาเช่นเดียวกันและจะกลายเป็นซ้ายขวาของคุณเช่นเดียวกันเช่นวันนี้รวมคะแนนฝั่งซ้ายได้1 2 5 0 0 0คะแนนรวมคะแนนฝั่งขวาได้500,000คะแนนฝั่งซ้ายที่มีคะแนนน้อยกว่าเราเรียกว่าฝั่งอ่อนฝั่งขวาที่มีคะแนนมากกว่าเราเรียกว่าฝั่งแข็งโดยทั่วไปจะถูกเอาตำแหน่งมาคำนวณ แต่ของเราจะใช้เลขเดียวกันคือ40%เช่นถ้าคุณมีตำแหน่งไดมอนด์ก็เอาเปอร์เซ็นต์ของคุณมาคำนวณกับคะแนนของฝั่งอ่อนคือ1,25,000คูณ40%เท่ากับ50,000บาทรายได้ต่อเดือนของคุณจะสูงถึง1 5 0 0 0ล้บาทจากนั้นก็นำคะแนนฝั่งอ่อนไปลบกับคะแนนฝั่งแข็งเหลือ3,75,000คะแนนสะสมเก็บไว้รอคำนวณในวันถัดไปโดยที่ไม่ต้องมีการรักษายอด คะแนนที่นำมาถูกคำนวณรายวันจะแตกต่างก,กันรายได้ข้อที่3าม m a t c h i n ค่าบริหารทีมงานรายได้ข้อนี้มาเพื่อแก้ปัญหาการโตข้างเดียวขอแค่คุณโตเพียงข้างเดียวมีลูกแล้วลูกมีรายได้จากข้อที่2เช่นลูกของคุณมีรายได้จากการคำนวณอยู่ที่5 0,000นบาทต่อวันคุณก็จะได้รับ m a t ชิ i n ค่าบริหารทีมโดยการเอา5 0,000 ไปคูณกับ20%ของชั้นลูกเท่ากับว่าคุณจะมีรายได้ด้วยอยู่ที่10,000บาทต่อลูก1คนต่อ1วันเท่ากับ300,000บาทต่อเดือนทั้ง3ข้อที่กล่าวมามีการคำนวณทุกวันระบบจะแสดงให้คุณรู้ทุกวันว่าคุณได้รายได้เท่าไหร่และบริษัทจะรวมใจ่ายให้คุณทุกๆ10วันโดยจะเข้าวันที่10 2 0และ30หรือ31ของทุกเดือนยังมีการประกาศตำแหน่งเกียรติยศ โดยนับผลงานในรอบเดือนจากคะแนนฝั่งอ่อนทุกตำแหน่งต้องมีคะแนนส่วนตัว5,000คะแนนที่มีรางวัลสุดพิเศษให้มากมายสร้างความสำเร็จด้วยมือคุณเองสร้างความสำเร็จไปพร้อมกับเราแซ888ธุรกิจที่ดีที่สุดในประเทศไทย